โอ้สวัสดีครับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับเรากลับมาต่อกันครับกับ kikai sentai zenkaiger ครับโดยในวันนี้ครับหลังจากที่เราทำในส่วนของซูเปอร์เซนไคโอจูรันไปแล้วครับวันนี้เราก็มาต่อกันในรูปแบบของการรวมร่างอีกรูปแบบหนึ่งครับนั่นก็คือซูเปอร์เซนไคโอบรูนะครับผมการประกอบร่างระหว่างเซนไคบรูนแล้วก็ซูเปอร์เซนไคเซอร์ครับซึ่งการประกอบร่างครั้งนี้ครับในตอนนี้นะครับเป็นการประกอบร่างที่สามารถทำได้ในรูปแบบของของเล่นเท่านั้นครับร่างนี้ยังไม่มีภาพออกมายังไม่มีการกล่าวถึงยังไม่มีเนื้อเรื่องใดๆที่พูดถึงในเนื้อเรื่องนะครับเพราะงั้นวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าถ้าเกิดซูเปอร์เซนไคเซอร์เนี่ยประกอบร่างกับเซนไคบรูนแล้วจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับเพราะงั้นแล้วก็โชเซนไคกันไตโอเคครับเพราะงั้นเรามาเริ่มทำการประกอบร่างกันเลยดีกว่าครับเริ่มจากซูเปอร์เซนไคเซอร์กันก่อนนะครับซูเปอร์เซนไคเซอร์ครับเราทำเหมือนเดิมเลยคือทำการถอดอาวุธออกนะครับผมซึ่งวันนี้ครับเราจะไม่สามารถถืออาวุธได้เนื่องจากในร่างนี้ครับเราจะไม่มีมือสำหรับการถืออาวุธนะครับเพราะงั้นอันนี้เราเก็บไปนะครับโอเคแล้วก็ซูเปอร์เซนไคเซอร์ครับทำเหมือนเดิมเลยคือทำการถอดปืนข้างหลังออกก่อนนะครับอ่ะแล้วก็ สิ่งที่เราจะทำถัดไปคือทำในส่วนของแขนนะครับก็คือพับแขนขึ้นมาแบบนี้นะครับดึงส่วนของแขนด้านซ้ายออกนะครับเมื่อกี้ผมดึงผิดข้างเนอะ จบโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดับดำในส่วนของแขนครับมาประกบเข้าด้วยกันนะครับแบบนี้จากนั้นครับถัดไปส่วนที่ต่างส่วนที่หนึ่งครับคือส่วนขาครับถ้าเกิดตอนเราเป็นซูเปอร์เซนไคโอจูรันเนี่ยครับเราทำการดึงเท้าออกแบบนี้แล้วเอาเท้าเนี่ยไปติดจูรันแต่ว่ารอบนี้ครับบรูนเนี่ยครับไม่สามารถติดเท้าวันนี้ได้เท้าเลยจะทำการใส่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พับในส่วนของขาแบบนี้มาเลยให้ขาเนี่ยติดกันในรูปแบบนี้นะครับผมจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับทำการพลิกหุ่นนะครับกับแบบนี้โอเคเรียบร้อยนะครับผมโอเคทีนี้ถัดไปส่วนของเซนไคบรูนนะครับอย่างแรกเลยถอดอาวุธบรูนพิกเคิลออกก่อนนะครับผมโอเคอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถใช้ได้ไหมนะเพราะงั้นเราเก็บไว้ก่อนนะครับทีนี้ถัดไปครับถ้าเกิดเป็นการประกอบร่างตามที่บันไดบอกครับคือทำการถอดแขนบรูนออกแต่ว่าผมไม่อยากทำแบบนั้นครับเนื่องจากผมอยากใช้ชิ้นส่วนให้ครบทุกชิ้นส่วนนะเพราะงั้นแขนครับเราจะทำการพับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พับหัวบรูนลงไปนะครับผมจากนั้นครับ แน่นอนเราทำการยกแขนลงแบบนี้ครับแล้วก็พับตราขึ้นชุบๆแบบนี้โอเคอันนี้โอเคเรียบร้อยจากนั้นก็ทำการยกตัวออกนะครับ โชเซนไคกัดไป ครับผมแล้วก็ติดปืนเข้าไปครับเท่านี้ก็จะสำเร็จแล้วครับกับซูเปอร์เซนไคโอบลูนะครับผม การประกอบร่างอีกรูปแบบหนึ่งของซูเปอร์เซนไคโอนั่นเองครับซึ่งร่างนี้ครับต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนว่าผมค่อนข้างชอบมากกว่าร่างของจูรันนะครับถามว่าทำไมเนื่องจากว่าร่างของบรูเนี่ยครับอีกฝั่งเนี่ยครับจะค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่เนอะทำให้ค่อนข้างเข้ากับฝั่งของซูเปอร์เซนไคเซอร์จะต่างกับของตอนที่เป็นจูรันครับตอนที่เป็นจูรันเนี่ยฝั่งซีกนี้เนี่ยครับมันค่อนข้างเหมือนกับผอมไปนิดนึงก็เลยดูไม่เข้ากันแต่พอเป็นแบบนี้เขารู้สึกว่าค่อนข้างจะเข้ากันมากๆเลยนะครับรวมถึงว่าร่างของบรูเนี่ยครับก็เป็นร่างที่เน้นในการใช้พลังในการโจมตีเป็นหลักครับซึ่งก็ค่อนข้างเข้ากับส่วนของที่เป็นฝั่งของซูเปอร์เซนไคเซอร์ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งถ้าเกิดเราอิงตามตามประกอบร่างของบันไดครับท่อนบนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าอย่าลืมครับว่าเราเหลือปืนอีกกระบอกหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าเกิดจำกันได้ครับส่วนของข้างหลังเนี่ยมันจะมี part มาติดเนอะแต่ part นั้นครับไม่สามารถกับบรูนได้เพราะฉะนั้น part นี้ครับผมเลยเลือกที่จะทำแบบนี้ครับ เรานำมาถือนะครับเป็นในส่วนของปืนแบบนี้ได้เลยนะครับผมนั่นก็แปลว่าในร่างนี้ครับบรูนของเราจะถือปืนนะครับที่เป็นอาวุธน่าจะชื่ออะไรสักผมจำไม่ได้ผมจะผมไม่ได้ว่าอาวุธปืนนี้มีชื่อไหมนะแต่แน่นอนครับว่าเราก็สามารถถือปืนแบบนี้ได้เลยครับแล้วก็แน่นอนครับว่า สมมติเราทำแบบนี้ครับเราก็จะอารมณ์เหมือนกับว่าหุ่นของเราเนี่ยกำลังทำการยิงปืนทุกกระบอกจากร่างออกไปเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองครับผมซึ่งก็จะในเรื่องเนี่ยเป็นยังไงเราก็ไม่สามารถอาจทราบได้นะครับเนื่องจากว่าร่างนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเลยครับว่าร่างนี้เป็นร่างที่ยังไม่เคยมีภาพยังไม่เคยมีอะไรออกมาเลยนะครับเป็นร่างที่ของเล่นเนี่ยเล่นได้เฉยๆนั่นเองบันไดยังบอกครับว่าร่างนี้เนี่ยจะมีโผล่มาหรือเปล่าซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะโผล่ออกมานะครับผมไม่น่าโผล่เนี่ยน่าจะมีแค่ของเล่นเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังไงครับก็ถือว่าร่างนี้ครับเป็นหนึ่งร่างที่ผมค่อนข้างชอบนะครับแล้วก็ค่อนข้างชอบมากกว่าร่างของจูรันด้วยเนื่องจากว่ามันค่อนข้างดูเข้ากันทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็จากที่ดูที่หัวนะครับจะเห็นว่าหัวนะครับอาจจะมีการสีตัดไปนิดนึงแต่ผมเชื่อว่ามันค่อนข้างโอเคนะครับเนื่องจากสองฝั่งเนี่ยบึกเท่ากันนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับนี่นะครับก็คือการรีวิวประจำวันนี้ครับกับ Super Zenkaioh Vroon นะครับการประกอบร่างอีกรูปแบบหนึ่งของซูเปอร์เซนไคเซอร์นั่นเองครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับความเห็นส่วนตัวคือผมชอบร่างนี้มากกว่าร่างจูรันนะแต่แน่นอนครับว่าความเห็นคนอื่นเนี่ยผมก็รับฟังนะครับว่าใครชอบอะไรมากกว่าก็คือตามใจเลยครับใครชอบอะไรไปก็ไม่มีปัญหานะครับผมเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับ แล้วก็วิดีโอประจำวันนี้ครับก็จะมีเท่านี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย